นี่ค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องบ่าวนุนะคะ เพื่อเพื่อสิได้ติ
ไปไปหาใครจะหาบ้านก่อนจ้าหาท
คุณแล้ว
นี่เหยียบเบรกอะไรขนาดนั้นไฟมันมาเลยเหรอเกียร์ถอยน่ะนะ
เราก็มาช่วยกัน
เดี๋ยว เดี๋ยว
ตื่นเสียงพร้อมบ่ปุ
เดี๋ยว
โอ้ยจะเบียดอะ
รถรถไอ้ปุ๊กกับรถลุงอันเดียวกันไหม
อันเดียวกัน
อันเดียวกันกระปุกเหมือนกัน
อ๋องั้นโอเคได้อยู่
คนละรุ่นเฉย
โอ้ยถอดอันนี้ออกมาเป็นไร
ๆล็อก
เป็นไร
ล็อก
ล็อก
นะ
ออก
มาดูนะคะวันจันทร์นะคะ
ทำตัว
โชเฟอร์ใหม่
สีเหลืองกันหมดนะ
มันอีกเอาก็กดจักหน่อยละเนาะนี่นี่ก็กดนี่
ลุงเมื่อกี้มันได้ยินเสียง
อีดอีดแต่พุ่นแล้ว
กดพอแล้ว
คือเสียงอะไรลุง
มา
เสียงหยังไม่รู้มันวิววิววิวอยู่น่ะ
เสียงเบรกเสียงเบรก
ไปเปิดดากบัดนี้
อ่าร่วมด้วยช่วยกัน
ก็เลย มีปัญหารถ
ไปเปิดดากไหมแอน
ฮะ
เปิดดากไหม
เปิดดากใช่ไหม
อืม
อ่ะเปิดก็ได้ไหมทำไมรู้อยากให้เปิดดาก
อืม
เอา
ดู
อืม
ดูมาดูสภาพรถค่อยดูดู
บ่เปิดดากจะเอาของขึ้น
อืมรถแม่ลูกอ่อน
จากหยังเป็นหยังล่ะติ
ดูพวกของอยู่ของกินมันนะโอ้ยสกปรกโสโครกจริง
โอ้ย โอ้ยตอนก็อยากเบิ่งเลยมันคืออย่าง
อืม
ในรถ
โอ้โหหายเลย
เออ
ดูได้ไงไม่เปรี้ยว
เอาตาด้า
อาบน้ำอาบ
หืม
ยกไม่ไหวไปเรียงเลยเจ้าน่ะ
ท่าเลย
กระดาษขึ้นไป
ขึ้นไป
จ้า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 
จ้ะ อ่ะขอยกให้
อ่า
ผลไม้ประเมน
ลังโฟมหน่อยไหม
ลำโพงคือหยังเนี่ยลำโพง
กระติบเขา
สวัสดีค่ะ FC ช่องป้าแตน Channel นะคะทุกคนก็ฝาก channel
โอ้ยกระติบเขาอันนี้
ก็เตรียมของ
โอ้ไวมาก
เรียบร้อย
ไวมาก
ไวมากเลย
อ้าวเสร็จแล้วเหรอ
หมดแล้ว
ว่าจะมาถ่ายเสร็จแล้ว
โอ้
โอ้
ป้าแตนฮะ
เอาว่าก๋วยเตี๋ยวยังไม่ขึ้นแล้วเสร็จได้ไงอ่ะ
ป้าแตนหากันยกกล้อง
มองก๋วยเตี๋ยวยังไม่ขึ้นเลย
อ๋อยังอยู่ลง
อืม
ยังมองก๋วยเตี๋ยวยังยัง
ก๋วยเตี๋ยวยังไม่ขึ้น อันนี้เครื่องขึ้นไปแล้วเหลือว่าก๋วยเตี๋ยว ก็ไป ทำก๋วยเตี๋ยวที่โรงเรียนบ้านสารสีนะคะกับให้กับเด็กๆทานนะ หรือคุณนันทนานะคะคุณนันทนา เป็นเจ้าภาพนะคะ จริงๆคุณนันทนานันทนาไม่ใช่พัฒนาเนาะคุณนันทนานะคะก็คือจริงๆแจ้ง
นันทนา
อืม
คุณนันท
ส่วนหน้านี้แล้วนะแต่ว่าเราไม่ได้มีจังหวะนะ
ยังแต่หมอบ่บัดนี้
คือว่า
เออเดี๋ยวจะมา
จังหวะที่จะไปอะมันไม่ยังไม่ยังไม่สะดวก
โอ้กระติบข้าวเบิดละเพิ่น
ก็เลยเป็นวันนี้นะคะทุกคนเลื่อนถัด
เบิดแล้วภาษา
ขายดีขายดียังสามหน่วย
มาถัดมานะจริงๆมัน
สารพ่อบอ
นานเหมือนกันนะเนี่ยเกือบเดือนไหมเนี่ย
หึ รู้มันเพื่อสิได้เนาะ
คนก็วันนี้ได้เลิกได้ยาม
สารเป็นเดือนพู้นแหละเพื่อสิได้มาเฮ็ด
เป็นสะพานบุญให้คุณนันทนาอามอบก๋วยเตี๋ยวนะคะ ให้เป็นอาหารกลางวันเด็กๆนะคะ ทุกคน
เจ็บคอแล้ว
วันเกิดแกหรือเปล่า
วันเกิด
วัน
วันคล้าย
วันเกิดใช่ไหม
เกิด
วันเกิดป้า
อืม วันคล้ายวันเกิดคุณนันทนานะคะ
วันคล้ายวันเกิดตั้งแต่หึงแล้วล่ะ
ก็ต้องขออภัยด้วยเลื่อนเลื่อนมาจนถึงตอนนี้เลย
มันจะเอ็ดย้อนหลัง
จริงๆก็ผ่านมาแล้วนะคะ ทุกคน
จ้า
นะแต่เราก็ยังไม่เอ่อทิ้งนะคะ
ตอนนั้นก็มี
ได้จังหวะเวลาแล้วก็
โอ้ยลูกชายคอย
อาจจะช้าหน่อยแต่ดีกว่าไม่มานะคะทุกคน
แม่นสิได้รถแก๊สไปนำบ่
ทำช้ายังดีกว่าไม่ทำ
เอาแม่ก็ต้องเอาไปไม่ใช่เหรอ
นี่เลย รักนะ
ไปพู้นแหล้วไปสิลวกกัน
อืม
เอามามายกมาหม้อก๋วยเตี๋ยวน่ะ
โอ้ยโอ้ย
ลุงบอกให้ยาชี้ยกมอง
ฮะ
อย่าใช้สวเถอะส
ก๋วยเตี๋ยว
มาใส่ไผ่ยกสนะ
วมันไม่ไหว
เอา เอาไม่จะยกไหว
กำลังหาอันนี้เฮออยู่นี่
เป็นเบิ่งกระเท่ามีมีสันสันใหญ่ไม่เท่ากับไอ้ปุ๊
อยู่ไสล่ะตุ
สันใหญ่อยู่สองคน
เอ้ยตัวใหญ่ที่ไอ้ปุนะบ่มีแห้งเลยนะ
สันใหญ่ได้ลูกเอ้ยเอา
ฮะ
ตุอยู่ไสบัดนี้
มามามา
นี่เบาเด้อเตะกันครอบหัวมันหัวทิ่มหมดได้น่ะ
อ่า
อืม
หลังมันบ่ดีเลยนะหลังบ่ดี
เออเห็นมันจากสันน่ะ
หลังบ่ดีๆเลยนะ
ตุ
บอกว่าหลังบ่ดีแล้วนะ
เพิ่นว่าให้ยกหม้อก๋วยเตี๋ยวบ่ต้องยิ้มดอกมา
ยกกันสามคนสี่คนเหรอมันไม่ร้อนใช่ไหม
มัดอันนั้นแล้วเหรอ
ไม่ร้อนแล้ว
มัดอันนั้นมันแล้วเหรอย่ามัดอยู่
ไม่ร้อนแล้ว บ้านกะทิยกนี่
เบ้ยป้าจะ
โอ้
น่ะ
ยก อืม
หมอก๋วยเตี๋ยวกับป้านะหมอก๋วยเตี๋ยวใหญ่กว่าป้าเด้อ
อ้าวนี่ได้นี้เราบอกเฮ้ย
ใช้กล่องจะเด็ก
อ้าวจังแล้ว โอ้
ฮะ
สวัสดีค่ะ
มัน
อยู่กับปุ๊แม่ยังอยู่นะคะ
มันไปเลื่อนหิวไม่ได้
ฮะแล้วมันแล้วมันหูมัน
ต้อง เราเราต้องหิ้วขึ้นมาก่อน
หิ้วของค่อยมัด
เดี๋ยว
โอ้บอก
แล้วมันหูติดอย่างนี้เราจะไปหิ้วตรงไหนเนี่ย
จะไปยกไสล่ะบาดนี้
โอ้ย
ป้าบอกว่าจะหิ้ว
คอยมาคอยมาหิวแล้วก็ยังมัน
หม้อก๋วยเตี๋ยวเองบอกนี่นะคะ
หิว
อืม
ก็ยังมันหลุดมือก็มีมันเจอ
ไปปุ๊
ไม่มันเจอ
เขาอ้วนกันจอย
เออมีมันเจอได้
มัดแขนไว้มันยกขึ้น
ได้แล้วป้า
ตอนนี้ก็ยกหม้อก๋วยเตี๋ยวนะคะ
จังใดล่ะ
น้ำนะคะ หนักนะคะ
โอ้
โอ
ย้
ถึงกับเสียง
ป้าบอกว่าขอ
ร้องลั่นเลยนะคะโอ้โห
ขอยกหม้อก๋วยเตี๋ยวเอง
ป้าสู้สู้
ยก
ยัง
ป้าสู้สู้
ยัง ยัง
แล้ว
ยังไม่เอาอีก
ยังยังไม่ยัง
ป้าสู้สู้ป้าสู้สู้
ยังไม่เอาอีก ยังยืนดูอีกยัง
โอ้ ลูก
เอ็ด
เอาอัน
โอ้โห
จกลงจงเลย
อื
โอ้สู้จริง
ม
ๆ โอ้โห
โอ้
ยัง
โธ
จอดแนมนาแล้วก็
ยัง
มา
ยัง
ยังไม่ไปอีกยังไม่ไปอีก
เลย มันบอกคืนบาทเดียวมันสีเฮีย
บ่ขึ้นเลย
ยังยัง
อันนี้ต้องช่วยกันหลาย ๆ คนนะคะ
เท่านี้มันจากสั่งไปขายกันแค่เนาะ
ป้า ป้าหนึ่งสองสามเอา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 เอเอาเอ
เวลาเบิ่ง
อืม
ไปปะปุ๊
ไปยัง
อืม
สามคน
เอาเถอะมันสิเฮียสิความนี่
หนึ่งสอ
โอ้
ง
ยยกสองนิ้วพี่น้อง
เออ
โอ้โห
ยกสองนิ้ว
ปวด
มากูมาหัดบาทนี่
เอาแนวมาฮัดบัด
เมื่อกี้ย่าซีหัดหูหมอไว้เบิด
เออ
แต่ละคนหัดหูหมอไว้หาพองหิวก็ว่าได้นะหัดไว้
เราสิให้โจมคน
มันสิเฟียดมันสิเฟียด
เห็น
เบิ้งนะฮะก็แต่งไว้เบิดเลยตัว
อืม สุดยอดอ่ะใครบอกว่าป้าแตนไม่มีแรงฮะ
ยัง ยังแก๊สบ่บาดนี้
นี่แข่งไปแค่แค่อยู่
โอ้
ต้องถ่าย
แรงเยอะมากเลยนะ
ยกขึ้นเลยไว้ไง
ไฟเนาะอันนี้เนาะ
บอก
ว่ามันเกียดแหง
อืม
ง่ายเลยเมื่อกี้ฮะยก
ยกกันภูเขาเล็กไฟ
บ่เป็นหยัง
หมอเดียวสำนีซื่อ
นะคะคนขึ้นรถแล้วนะคะ
มาบิดหูเขาอีกได้เลยนี่ ศูนย์เนี่ยศูนย์นะหัน
นั่นศูนย์อีกแล้ว จะมาศูนย์อีกวัน
ศูนย์นะ
ศูนย์หยังอีก
เพิ่นศูนย์เนี่ยนะคอยให้เพิ่นยกเมื่อกี้เลย
เพิ่นละขึ้นแล้วนะว่าขาดผัวจะรู้สึกเลยคำเอวจะเจอ
พ่อเขาก็บอกขายก๋วยเตี๋ยวอยู่แล้วอยากยัง
เก็บทำความสะอาดด้วยนะ เปิดให้เบื้องน้องไผ่แน่นั่นน่ะ
อืม
โอ้แอน
สองข้างเลย
คนหนูมันต้องหมดแล้วแม่มันน่ะ
อืม
เออ
รถนั้น
สองข้างเลย
โอ้แต่มีแต่มั่งสักเล่มไหม
มีดเหรอ ไม่ต้องเอาไปหรอกที่โรงเรียนก็มี
อันนั้นน่ะ
เดี๋ยวมันลืม
มีดดีนะในห้องค่อยน่ะคมกิ๊บเลย
เก็บเลยเก็บเลย เก็บเลยค่ะ
เตรียมของเสร็จแล้วนะคะ
ยังไม่หมดนะ
ยาชีเก็บช่วยเลยยาชี
ถังแก๊สลุงหัวแก๊ส
เตรียม อ๋อของแก๊สหัว
อืม
ก็นั่นแหละหัวแก๊สนั่นแหละสำคัญนะต้องเอาหัวแก๊สมา
แก๊ส โอ้
เอามาดิรอเอามาดิ
เรียบร้อยแล้ว
คลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ
เตรียมเตรียมแต่ขากล้องบ่
ไอ้ขี่มอไซค์ไปบอกปูเข้ามาไกลๆนี่เนาะ
ทีม
มันสารสีมันมันเพลงเนาะ
ขากล้องเตรียมหมดแล้วแต่
เอาสี
เ
สร
มันก็
อานั่งสามล้อ
สี
ไม่ไกลเท่าไหร่ดอก
ไปไหม เออนั่งสามล้อไปก็ได้นะเราอะ
จะรอของเต็มเดี๋ยวลูกว้าพอละเดี๋ยวจะทำคอนเทนต์อีกแล้วนะทำเราไปเจ็บเดียว
สามล้อไป
ของเตรียมขึ้นรถ
เลย
อืม
พร้อมออกเดินทาง
สามล้อไปขนของลงเลยบัดนี้ติค่ะคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะ
อ่าอันนี้ดีกว่า อันนี้ดีกว่าวิธีนี้เดินไป
ฝากกดไลค์ กดแชร์
เดินไป
กดติดตามช่องลุง
เดินไปแจก
ตัวนั้นหมดยังแก๊สตัวนั้น
เสือภาษา Channel นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ
อ่ะ
เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะคลิปนี้สวัสดีค่ะ
เอาลุงก็เตรียมแก๊สเตรียมแก๊ส ยกแก๊สแล้วยกแก๊สแล้ว
ค่าแก๊สด้วยนะทุกคนเด้อ
ยกคนกล้ามยกแก๊ส
ว่างตั้งเยอะ
แก๊สเท่าไหร่ราคาเท่าไหร่เติมเนี่ยโครงการอ่ะเฉลี่ยมาทุกคนเด้อ
แมน
เขาเรียกว่าแหวนเขาแบบนี้
ถังละห้าร้อย.